พันธุ์กล้วยไม้เป็นศูนย์กลางพัฒนาพันธุ์และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้ากล้วยไม้
บูธแสดงนิทรรศการผลงานของคณะต่างๆและในหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัย
ดิฉันขอเชิญทุกท่าน ร่วมรับชมนะคะการแสดงชมจากชมรม Cover Dance ได้อย่างลงตัวค่ะ
ครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดบุปผา
คณบดีรองอธิการบดีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร นักศึกษาและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ต่อไปได้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ที่มาในงานนี้ก็คงจะช่วยประชาสัมพันธ์ สื่อสารต่อไปว่าเรายังมีงานอย่างนี้อีกถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน
ให้มีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคณาจารย์บุคลากรสายวิชาการสายสนับสนุน
นักศึกษาม.ราชภัฏและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเกษตรแฟร์ศึกชนช้างครั้งที่ 1ในวันนี้ ทางด้านการเกษตรนะครับที่จะเผยแพร่ออกสู่พี่น้องประชาชนหรือทำหน้าที่ในการ เป็น ผู้ที่ ให้ความรู้และเพิ่มทักษะต่างๆให้กับเกษตรกร ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัยวันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดนิทรรศการที่แสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ นิฐานที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของเกษตรใหม่ๆนะครับนำมาไปใช้ในชีวิต
ลำดับถัดไปครับ
อาสาค่ะ
และวัฒนธรรมครับ
ประเภทขนบธรรมเนียมประเพณีและศาสนาค่ะ 3 2 1